ดับดิ ดับดิ ดับ ดับดิ ดับไหม ดับไหมเออ
ตู้มเพื่อน
ไหนวะ
เพื่อนเพื่อนตายแปด
ไหนวะตูมยัง เรียบร้อย
เรียบร้อย
เพื่อนคุณจริงด้วย
พี่ซุปเปิดไลฟ์เปิดไลฟ์ใน Discord หน่อย
เปิดทำไมวะ
อยากดูอยากดู
ให้กูเปิดให้
Sorry
ได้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 
Sorry
ด้วยแพนเทอร์กับไทเกอร์ลุม
Sorry เพื่อน sorry
ด่าเลยโน่ ด่ายับเลยจ้าด่า
ไม่สามารถ stream ได้ที่แกไม่ตั้งให้ stream
Sorry sorry
นั่นแหละกันเนอร์ไปไม่มีใครมาช่วยเลย
เฮ้ยมันภาษารัสเซีย
อยู่ตรงโรงงาน
ภาษารัสเซีย
เริ่มหมดกำลังใจในการปั่นเกม
อุ้ย ไอ้รัสเซียไอ้รัสเซียนั่นตามมาด่านี่
เฮ้ยจริงดิ
แขนแขนสุด
ก็ต่อจากทีสิบอะ
ตูสิบอะนะ
ตูไม่ใช่แล้วทีทีผี
แตกแล้วเอโมหายหมดเลยไอ้เลี้ยวพาร์ท
อ้าไม่ยิงไม่ได้มุมไม่ได้มุมไม่ได้
อ่ะชอบความร้องอ่ะ
ได้ได้ได้
ยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้ เออเออพีแปดพีแปด
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
มันมันมันเก็บเพื่อนตัวเองด้วย
ปุ้ม
ข้างหน้าตู
เดี๋ยวนะ
ไหนแวร์
โอ้ชัดเจน
เรือผ่าน
อายุผ่านไหนวะเนี่ยไม่เห็นในเกมเลย
อยู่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 ในเกม
เถอะไปดิเถอะไปเถอะไป
โอ้โหโอ้โหวินโดว์กูเป็นที่อะไรแล้วเนี่ย
ยิงอะไรวะ ยิงอะไรวะ
ก็เล่นกันไปก่อนแล้วกัน
เคลียร์พี่เคลียร์เคลียร์
อ่าได้เมื่อไหร่ก็นะรีบเข้ามาแล้วกัน
พี่เกมตอนตีสามก็ปั่นเอง
เอจ้ะเอเอระวังเอ
งานเจอ
พี่โตลุงไหมล่ะพี่ยูตัวโตลุงไหม
ก็มาเลยครับ
พูดเองตัวลุงกันเองเถอะ
พี่
เออ
บิชิบิชิพี่บิชิเลย
มึงเปิดปิดปิดเร็วๆไอ้คอมเหี้ย
ไปด่า
อุ้ยเชี่
ไว้
ที่
ยเกือบ
ตัวเลย
คอม
ไปแล้ว
ไว้ตัวเลย
แม่งเอ้ยจะเปิดคอมข้างล่างเล่นก็ได้เหี้ย
ไป แคปจุดจุด แคปเตอร์
เปิดคอมข้างล่างอย่างเงี้ย
ลอง
เอา
โอ้โ
เดี๋ยวโดน
เปิดท้ายเขา
ห
ด่ากู
ใช่ไหมผม
เอาไปสุด
เอา
เราเอาเอาพี่ซู
มาแล้วเพื่อน
เอา
ทำอะไรอ่ะเอาพี่ซูทำอะไรอ่ะ
อ้าวพิสูจน์พิ
ทาร์เก็ตดาว
เอา
สูจน์ทำอะไรอ่ะไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้
เอา
ทาร์เก็ตดาว
กูไม่รู้
เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้เลย
เอาพี่ซูทำอะไรอ่ะ
ข้างหน้าพี่พี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่เลย ข้างหน้าพี่เลยมันเนียนๆเดี๋ยวพี่
กูไม่รู้
ไหนวะ
อุ้ยกิจกรรมมันวาเลนไทน์อยู่ไหม
ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปทักทาย
รู้สึกจะเสียไปซะแล้ว
เรียบร้อยเบิดระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
พี่อูเออพี่ซันก่อนเดี๋ยวมา ไปทักทายพี่ซันแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
โอเคเขาเจอเขาเจอ
นมขับช้าจังนมขับช้าจังอะนมนมขับช้าจัง
ลายพรางผมว่าไม่ดีนะ หัวผมหัว รู้เนี่ย
มันก็นำประกวดสิ
โอ้ยใครใครกิ้งใครกิ้งเฟลคอนกิ้ง
โอ้ช่วยช่วย
ไอ้กิ้งกิ้งกิ้ง
หยุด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 ทุกคนหยุด
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 
ไข่กิ้งไข่กิ้งไข่กิ้ง
everything หยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด
ไข่กิ้งไข่กิ้ง
ผลักเข้าหินผลักเข้าหินผลักเข้าหิน
ไข่กิ้ง
หักไปซื้อ
ผักอร่อยนะ
ไอ้ลูกหมูผ่านไปดิ
ลูกหมูไม่ถอย
พอแล้วพอหยุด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 
ไปหยุดเออ
เออ
ชนทำไมชนทำไม
นี่
ตายแล้ว
ไปไปไป
ต่อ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 เอาไปเอาต่อไป
เพื่อนได้อยู่
เมื่อกี้หาจริงพี่
มันกลิ้งมันเห็นมันกลิ้งลงไป
เนี่ย เอ้ยถ้าผมกิ้งชุบฝากชุบฝากชุบผมเลยถ้าผมกิ้งอะ เห็นผมกิ้งไหม
รู้สึกฝั่งเรา
อยากอยากได้ของ
โอ้โห
ฝั่งเราแม่งโคตรยูเนียนชิบหายเลยแม่งมาตรงกลางหมดทุกคนเลย
อยากได้ อยาก ทำไม
ดูในแมปดิ
โอ้
พี่พี่
มึงมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
พี่ พี่พี่พี่นึกถึงตอนฟินไอทหารรัสเซียบุกฟินแลนด์ดิ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง
หน้าหนึ่งเออเอาเขาหน้าหนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ยเตะยูขาดออกดิแม่งไร้ประโยชน์
เฮ้ยเมาเมาเมา
ฮะ
ไหน
ฮะเขาอยู่ไหนเขาอยู่เขาอยู่ไหน
เมา
พี่พี่ก็อยากแบบว่าเล่นแบบชิลๆสบายๆวันหนึ่งก็เออตายก็ดีไม่ตายก็โอเคได้เล่นหน่อยนิดๆหน่อยเจอเห็นเขาว่า ที เอส ตามหลังมาทีไรกูต้องรู้ว่ากูเลยคิดตัวกูพูดอย่างนั้นนะกูต้องเหนื่อยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> กูต้องเหนื่อยอีกแล้วเหรอกูต้องเจอมันอีกแล้วเหรอถ้าอยู่ฝั่งตรงถ้าฝั่งเดียวกันโอเคกูยังเบาใจแต่บางทีมอยู่ฝั่งตรงข้ามกูอย่างงี้มาเป็นตี้สี่คนโอ้โห ที เอส ที เอสที
ไม่
เอส ที เอส ที เอส
อีซุดมันจะพีคกว่านี้
โดนอะไร
มันจะพีคกว่านี้ตรงที่ว่าเราเล่นอยู่แล้วหันไปด้านข้างเจอธงธงช้างไทยนี่
มีเคยมีมัน
อืม
พีคพีค
มีอยู่ตาหนึ่งพี่เล่นไอ้ด่านนั่นน่ะไอ้อาบาดอนอาดอนซิอะไรวะเอออาบาดอนแฟคทอรี่แล้วเจอทีมตี้ไทยสี่คน แม่งทักกูคนแรกเลยพี่พี่ซุดหรือเปล่าครับพี่ซุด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 ไอคนในไอคนในทีมถามว่าใครคือพี่ซุด <laughs> พี่ซุดใครคือใครแล้วแม่งตอบแทนกูด้วยบอกว่า the YouTuber of Thailand
เฮ้ยเฮ้ยคนดังเว้ย
ดีดี ดีดีไม่นะดีไม่ต่อท้ายว่า most popular ไม่คงจะวิ่งเลยอะไรยูทูบกัน
กู กูนี่กูนี่แบบว่ามึงช่วยเงียบทีเถอะ <laughs> กูไม่อยาก
คือแบบพี่แบบเหงื่อแบบเหงื่อแบบ หอพ่อมึง
อ่ะ
เอาหมา
มาเป็ด
เอาไปลูกหมูเห่าอีกแล้วอ่ะ
เห่าชอบเห่าอะเออ
โอ้โห
ดุหมาอีก
เออลูกหมูอย่าเห่าเดี๋ยวลูกหมูเห่าบ่อยอย่างวะ
เออ
โอ้แรงเกิน
ดุดุหมาเนาะ
แบบสุด สุดน่าจะแบบว่าวันนี้วันนี้ซื้อหมามาใหม่
เฮ้ยโดน
เอาด้านหน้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 า
หมาตอนนี้ชื่อยูพาร์ท หมาตอนนี้ชื่อลูกหมู
ปืน ปืนปืนพี่พังปืนพี่พัง
เอ้ยลูกหมูลูกหมูช่วยซ่อมหน่อยลูกหมู
ไม่รู้อ่ะแต่ พี่สุดมีควันไหมลมควันหน่อย
อ่ะ
เอาลูกหมูไปไหนแล้วอ่ะ
ซ่อมทั้งคู่เลยเนี่ย
อ้าว
ไปหา
อ้าว จู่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 ๆก็จะจับสิ่งผิดกฎหมายแล้ว
พอแล้วเยอะไป ยังไม่มีควันใช้เลย
ไอหลังรัฐสภาหลังรัฐหลังรัฐหลังรัฐสภามีอยู่หลายคันเลย
เฮ้ยไม่ผ่าไม่ผ่าเฮ้ยบีพีหนึ่งบีพีหนึ่ง
แหมของควันหน่อยยิงซะรัวเลย
ว่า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 
เฮ้ยบีพีหนึ่ง บีพีหนึ่งเฮ้ยบีพีหนึ่ง
Humiliation.
โอเคทุกคนเราเราต้องพูดอย่างมีความจำเป็นนะเรื่อยเปื่อยนี่อย่าพึ่งนะ
เอเอถ้าให้เดาน่าจะเป็นรถไว
โดนยึดละเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้
ถ้ามันไปชับไวขนาดนี้
เก็บหนึ่ง
รถเล็ก
สวย
ผมว่าเพิ่งบินไปดูให้
จะไปบินดูเอให้
ทุกคนเงียบหน่อยทุกคนเงียบหน่อยผมมาฟังเสียงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแถวทางด้านขวาของ A นะครับ
เป็นเครื่องบิน
โอเค
แล้วส่วนหนึ่งอ่ะไปด้านซ้ายด้วย cover cover flank ไป
โอเคเดี๋ยวไปด้านซ้าย ชิด
ซูไปแล้วเซตซูสามสองสามสี่
มันอยู่ตรงนี้พี่มันดักมันดักทางอยู่
เห็นละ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 พี่เห็นละเก็บละ
เห็นต้องเจ๋งไหม
อยู่ข้างในตรงโอเคเก็บละ
โอเคเรียบร้อย
นี่ตรงนี้คันนึงตรงนี้คันนึง
อัพซ่าเดี๋ยวกลางกลางไปกลางไปกลางไป
เครื่องเครื่องมันดับยิงยิงเลยยิงอัดเลยยิงอัดเลย
กดระเบิดก่อนจะได้ด็อกไฟได้
ปวดแล้วของปวดแล้ว
ติดไฟแล้วติดไฟแล้ว สวย
สวย
คุณปอนยังไม่เข้าเลยเนี่ยแสงหลุดจริงอะเนี่ยหลุด
หลุดผมหลุด
โอ้ยหันช้ามากโอ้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 กูตายแล้วกูตายแล้ว
เหมือนเมื่อวานอีกแล้วพี่
เดี๋ยวเจอ
เหมือนเมื่อวานอีกแล้ว
ดูสุดห้าระวังข้างหลัง
ระวังระวังข้างหลัง
ระวัง
ข้างหลังข้างหลัง
ระวังไม่หมดแล้วตอนเนี้ย
ระวังระวังไว้เลยข้างหน้าข้างหลัง
พูดทีละคนก็ได้ไม่ได้คิด
ตายหาไป
เอ้าเอฟแปดสี่ค่าที่ผ่านเอาค่าพวกมันเอง
โอ้ยเจอทั้งเจอผ่านทั้งมีดีออ
เฟรี่ไฟอย่างนั้นลึก
สวย
คงด่ากันอยู่อะคงด่ากันอยู่อะ
มันยิงผมแล้วมันยิงผมแล้ว
โง่แล้ว
มันล่วงมันล่วง
โง่แล้วโง่แล้ว
ทำอะไรอ่ะพอฝั่งนู้นทำอะไรอ่ะ
มันมันผมอยู่ซอกตึกไงแล้วมันจะมันจะยิงแล้วมัน
ชนะว่ะ
เย้
เย้ชนะ
ชนะครั้งแรกเฮ้ยชนะครั้งแรกเว้ย
ชนะครั้งแรก
บันทึกภาพเลย
โอ้ยเชี่ยด่านนี้
เดี๋ยวด้วยโอ้โหด่านนี้
แล้วมึงโอ้โหแล้วมึงกด
แล้วปล่อยไทเกอร์อยู่ตรงฝั่งซ้ายเนี่ยนะ แล้วเชื่อไหมว่ามันมันมันมาฝั่งซ้ายเยอะสุดอะ ยูพัทตายไหนยูพัทเอ้ยได้เว้ยไทเกอร์ถึงฆ่าได้
เครื่องบินเครื่องบินไปจัดการ
เฮ้ยข้างล่างอีกคันนึง
อย่าโวยวายอย่าโวยวายอย่าโวยวาย
เฮ้ยเริ่มเริ่มดีขึ้นละเริ่มดีขึ้นละพวกเราเริ่มดีขึ้นละ
ดีแล้วดีแล้ว
ไปต้องปิดเอียงอะ
โอ้ พี แอล ขึ้น พี แอล ขึ้น
เอ๊ะคุ้นคุ้น
คุ้นคุ้นเหลือเกินนะ
คุ้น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 
R W D L D S
คุณน่าจะอยู่ไม่ได้แหละ
กูไม่ได้แล้วว่ะ
ใจเย็น เอ พี เอ พี
เอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว เอ็ม สามเห็นแล้ว เอ็ม สาม
ผมเรื่องไหนเลย
ไปสูงขึ้น
คมเม็ดระวังมาทิ้งระเบิด
เชี่ยเกือบ
คมเม็ดระวัง
โอ้ยเกือบ
เอือไม่รอดละ
ระเบิดมาแล้ว
อุ้ย
มีเหาะมีเครื่องบิน
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันวนกลับมาแล้ว
ไอ แอล สองแปดนี่คือเทิร์นเร็ว
พี่หันป้อมหันป้อมไปหน้าหันป้อมไปหน้า
ไม่ทันแล้ว
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ได้มีคันเดียวสองคันเลยเมาส์สองคันเลย
เมาส์สองคัน
เมาส์สองคัน
เลย
โดนนะแต่มันแบบไม่สร้าง damage
โอ้เรียบร้อย